ครับ สวัสดีครับ อ๊อฟไทยภูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดนครเชียงใหม่ เราได้ออกมาจากหางดงครับ เราตามหางานทำเงินเดือนหมื่นหลักหมื่นขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่สาขาเก่าแล้วครับ เคยมาทำงานที่ร้านเซียงหลิวครับ ก็ปิดระงับไปแล้วก็ได้ย้ายออกไปที่นี่แล้วครับ ก็ผมก็มาที่จุดตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินหางานนะครับ แต่ก็ไม่เจอสักร้านครับ เพราะว่ามันเป็นร้านเหล้านะฮะ แต่ว่ามันเป็นร้านเล็กมากๆ เราก็ไม่สามารถที่จะหาได้นะครับ ยังไงเพื่อนๆเราช่วยๆเป็นกำลังใจนะครับ งานหลักเงินเดือนหมื่นหลักหลักหลักขึ้นนะครับ ว่าช่วงนี้ต้องการใช้เงินเพราะว่าต้องเข้ามหาลัยอีกครับ ต้องเรียนซัมเมอร์อีกครับให้เพื่อนๆก็ช่วยเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดงานผลงานผมอ๊อฟไทยธงชัยลำพูนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับ ก็ผมก็พามาดู อ่าบรรยากาศของที่สาขาเก่าผมเคยทำร้านหลังนี้นะครับ ก็ได้ย้ายออกไปแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บก็ได้มากราบพรขอพรพระพิฆเนศวรนะครับ นี่ครับ ได้เข้ามากราบขอพรว่า ขอให้ เรามาขอพรกันดีกว่าครับผม โอมศรีคเนสายนามหาโอม โอมศรีคเนสมากะวัจระขยมหาโกวิสดาปะทะคามุทามะคุรุเมเทวะสดามังเกสวทาลูกขอพรให้ขอให้ตัวลูกได้สำเร็จหน้าที่การงานเงินเดือนหลักหมื่นขึ้นเร็ววันวินาทีนี้เถิดราบรื่นลูกจะเอา ลูกขอพรให้สำเร็จในวันนี้ วินาทีนี้ด้วยเถิดขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยร่ำให้รวยมีโชคลาภมีสุขมีสิ่งเก่งสุตูมาขอแพ้แพ้ไปโรคภัยสมบัติขอให้แข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บขอให้หายไปผมไม่กำไกลครับ ก็เป็นอันจบพิธีเสร็จผมก็ก็จะกลับเดินทางกลับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลากลับก็ต้องเดินหาไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะเจอ เพราะตอนนี้ผมขอเงินคุณแม่มากินข้าวก็ยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็เงินไม่พอใช้ครับ ก็ขอเงินไม่พอใช้ที่จะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์หางานต่อครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็เข้าๆกดมาดูที่ YouTube ได้นะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับผม